ว้าว บรรยากาศโคตรหนาว พาลูกสาวมาเดินก่อนจะส่งเขา นั่งรถไฟกลับลียงจ้า โอ้ยหนาวมาก ได้ยินดูแต่ละคนแต่งตัว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมฟาร์มกันค่ะเพื่อนๆ เพราะนานๆทีเราจะได้พาเด็กๆมาเดินฟาร์มค่ะ
มากดูแต่งตัวกัน
ก่อนที่จะส่ง เด็กๆกลับลียงนะคะเพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ
บรรยากาศยังหนาวดูแต่งตัวกัน ฟาร์ม หืม โอ้ย
Non, quand, non, non, pas avec tes chaussures.
เนี่ยหนูแค่นี้พอ พอได้นิดหน่อย
นี่คือต้นเกาลัดค่ะเพื่อนๆ แต่ลูกเขายังอ่อนอยู่เลยค่ะ
แต่เขายังอ่อนอยู่ คิดว่าเขาอ่อนอยู่ เสร็จอุ้ย
Pas mûr encore.
อุ้ยปังกอสิเบบี้
Pas mûr, on il décroche pas.
อืม That's why I make photo. นั่นแหละทำไมแม่
Mais bien sûr. Même maman, tu vas porter. Okay. Can take you.
มุมนี้เราชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือดอกหญ้าที่สวนหน้าบ้านของปู่กับย่านะคะเพื่อน ดอกเขาจะสวยมากค่ะเพื่อน เป็นดอกหญ้าที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ปลูกเขาจะไม่ตัดหญ้านะคะเพื่อนๆ และวันนี้ก็จะพาเด็กๆไปเดินหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ หลังบ้านของปู่ย่าค่ะ อยู่ไม่ไกลเดินแป๊บเดียวเองค่ะ แค่นาทีสองนาที ติดกับแม่น้ำแซนค่ะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ
She she come.
นานๆทีเราจะได้รวมตัวกันค่ะเพื่อน เพราะเราอยู่ที่เกาะมาร์ตินิกนะคะ ประเทศของฝรั่งเศส แต่ลูกสาวก็เรียนอยู่ที่ลียงค่ะเพื่อนๆ ครั้งนี้เลยถือโอกาสมาบ้านปู่ย่าก็เลยพากันมาเดินค่ะเพื่อน บรรยากาศดีค่ะเพื่อน เพราะบ้านปู่ย่าติดกับแม่น้ำแซน บรรยากาศเขาจะเย็นตลอดค่ะเพื่อน แม่น้ำแซนอยู่ตรงข้ามรั้วนี่เองค่ะเพื่อนๆ บังเอิญวันนั้นลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ
มันมีดอกไม้ที่สวยมาก ว้าว
ดอกไม้รั้วชาวบ้านเขาค่ะเพื่อนๆ เห็นมันสวยดีค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชม
ว้าว โอ้
แต่ไม่คิดว่าเจ้าของเขาอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆ
โหดูดิ โอ้ย
แต่ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อน
สวยมากอ่ะ โอ้ยโอ้ my god สวยมาก
บ้านสวยมากค่ะเพื่อน
อุ้ยเชลีโอ้บ้านสวยเนาะ ดู อุ้ยเชลี บ้านสวยแต่ไม่มีใครอยู่เก่าหมดแล้ว
แถวนี้บ้านร้างเยอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น
บ้านเก่าสวยมาก
คนที่ปลดเกษียณนะคะเพื่อน
แต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้านร้าง
ที่มาอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อน
ใหญ่มากหลังใหญ่
เพราะว่าคล้ายๆชนบทบ้านเราค่ะเพื่อนๆ
บ้านหลอนไหม
แอบหลอนบ้านหลังนี้ค่ะ เปิดไฟบนห้องใต้หลังคานะคะเพื่อน แต่บ้านอ่ะปิดหมดเลยนะคะเพื่อน
หลังใหญ่มากเลยเนาะ ไม่ว่าเขา holiday นะ
C'est fait sur mesure et bien sûr, monsieur a mis
Le, le fils de
C'est un podologue d'Italie.
แต่หน้าต่างเปิดโอ้ยบ้านร้างอะแต่สวยอะทรงสวย หน้าต่างก็เปิดอยู่นะ ว้าว
และแล้วก็ถึงเวลากลับค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะคะ
หลังใหญ่มาก
ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
พาลูกพาเต้ามาเดิน